ครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตุ๋ง JO1 Official ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบนะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัวนิรักษ์ เพียงพารา มาเบิ่งกับข้าวเช้ามื้อนี้ ผักอีตู่ หอมมาหน่อยเด้อ พริก แกงหน่อไม้พี่น้อง เอาแกงหน่อไม้นี่แหละ บ่ต้องเฮ็ดยาก อันนี้อิหยังนี่ มันสิอ่อปูบ่ อันนี้คืออิหยังคุณครู อ่อมปู
อ่อมปูกับแกงหน่อไม้
บ่ต้องเฮ็ดยาก อ่อมปูกับแกงหน่อไม้
อ่อมปูกับดอก
ประมาณนี้ครับ เอาไข่ เอาไข่นะครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม ไป 90 บาทค่ะ
90 น้ำแข็ง 10 บาทพอดี
จ้า
จะได้ไม่ต้องทอน
นี่ไหม
มันหน่อยแท้ หอม
หอมน้ำท่วม กิโลละ 150
หอมราคาแพงเหรอ
แม่นค่ะ แล้วก็หอมป้อมกับปลาจกค่ะเนี่ย หอมป้อม 200 กว่าบาทเลย
น้ำแข็ง 10 บาท โอเคครับ ฮอดแล้วครับ ฮอดเถียงนาแล้วครับ ได้ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดหกฟอง หน่วยละ 5 บาทเลยครับ <laughs> แล้วก็แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ ไข่เป็ด แกงหน่อไม้ แล้วก็สิมีพวกผักอีตู่ หอม กับพริกครับ แล้วก็น้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งนี่สิเอาไปแช่อันนี่ครับ แช่อันของในถังนี่ครับ อ่ะ เอาน้ำแข็งเทใส่นี่ก่อนครับ ใส่ข้าวครับบาดนี้ โอ้ อายฮวนๆ ใส่ข้าวก่อน โอเค ได้แล้วครับ โอเค มาที่นี่ก็สิเฮ็ดแนวกินครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้ผมสิได้เมนูอิหยังครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ